สวัสดีครับท่านผู้ชมนะวันนี้เราก็กลับมาอีกเช่นเคยนะสำหรับ Battle Cat Part ที่เท่าไหร่แล้ววะจำไม่ได้นะครับผมแต่ว่าก็ห่างหายไปกันนานมากนะสำหรับ Battle Cat ก็โอ้โห หายไปโคตรจะนานเลยนะทุกคนนะผมก็จะเบื่อๆหน่อยก็เลยไม่ได้ค่อยมาเล่นนะครับผมนะตอนนี้เราก็มาถึง Chapter ที่ 3 กันแล้วนะก็มาต่อจาก Chapter ที่ 2 กันเลยนะ Chapter ที่ 3 ก็ได้เล่นไปนิดหนึ่งแล้วนะและ part นี้ผมก็จะทำพิเศษหน่อยนะก็คือจะพากแบบเอาที่ผมเล่นจริงๆเลยไม่ได้ไปพากแบบเสริมว่าปกติผมจะไปแบบไปพากอีกทีไงแต่นี่คือผมจะพากแบบตอนผมเล่นเลยนะโอเคนะมันก็อาจจะแปลกๆนิดนึงนะก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์กด sub กันด้วยนะโอเคถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลยมาดูพามาดูของกันก่อนนะว่าพวกแมวพวกอะไรเราไปถึงขั้นไหนแล้วตอนนี้แมวพวกเราก็ได้อัพมาโอ้โหเวล20เวลอันนี้ผมก็อัพเวล20เกือบทุกตัวแล้วนะเนี่ยแล้วก็มีการได้ Uber Super Rare ด้วยตั้ง4ตัวแล้วนะทุกคนนะเราได้ตัวมาแล้วก็มาสุ่มพวกนี้ดูดิโอ้โห พวกแมว Uber เอ้ยแมว Super Rare เราโคตรจะเยอะเนี่ยเพื่อไม่เป็นการรีโหลเราไปต่อกันเลยเราไปสู้ต่อกันเลยนะนี่ผมก็เล่นนอกรอบมาก็ถึงประมาณประเทศญี่ปุ่นแล้วนะไปต่อออสเตรเลียกันเลยไป สำหรับ chapter ที่3นะสิ่งที่มันยากก็คือไม่มีอะไรยากเพิ่มขึ้นพวกอันนี้ปกติสิ่งที่ยากขึ้นก็คือพวกราคาของสัตว์ของเรานั่นเองนะมาเรามาให้ดูความสามารถของแมวตัวใหม่ที่เราได้ก็คือแมวปิกาจูเอ้ยไม่ใช่ดิแมวโปเกมอนโปเกมอนที่มันเป็นไฟความสามารถของน้องนะ เป็นการทุ่มไฟลงมาป้องระเบิดเราก็ชนะเลยดีกว่าไม่ต้องพูดเยอะดูดิตัวปิกาจูเอ้ยตัวโปเกมอนเรา damage โคตรแรงเลยไปต่อสิงคโปร์กันเลยทุกคนส่วนใหญ่แมวที่ได้มาส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ค่อยได้ใช้หรอกก็ใช้แค่พวกนี้พวกแบบที่มันจบเร็วๆไงเพราะว่าเรารีบไปสู้กับบอสชนะเย่ไม่ก็เราก็ได้สมบัติกันด้วยนะสมบัติผมถึงไหนแล้วว่าทุกคนสมบัติผมก็เปิดพลังเครื่องดื่มชูกำลังไปมาลดีฟกันเลยดีกว่าไปแบบรวดเร็วว้าวการปรากฏตัวของช้างแดงรอบที่ล้านแล้วรู้สึกว่าโหดขึ้นหรือเปล่าน่าจะโหดขึ้นนิดหนึ่งละมั้งตะกี้ลืมอัด <laughs> ชนะไปแล้วนะทุกคนนะสำหรับมาลดีฟไปอินเดียกันเลยไปโอ้โหอินเดียอยู่โคตรไกลทุกคนความระยะห่างมันคือโคตรโคตรไกลปล่อยแมนยีราฟไปแค่นี้ก็จบแล้วทุกคนเฮ้ยมีบอสอันนี้ด้วยบอสอันนี้ก็ช่างเถอะไปต่อเนปาลมาเดี๋ยวทุกคนตอนนี้เราจะมาลองให้ทุกคนดูแมวตัวนี้ แมวที่โหดที่สุดดูความโหดของมันไม่พลัง ไม่เฮ้ยหลุมดำนี่เห็นไหมท่าดูท่าเดินโคตรโคตรจะเท่โอ้ยมาโคตรจะเยอะเลยช้างแดงแต่ก็ชนะมา ได้ XP มา 17,000 ไปต่อกันเลยดูไบอย่างนั้นสินะไปประเทศดูไบไปถล่มประเทศดูไบกันเถอะดูไบได้ยินข่าวว่ารวยใช่ไหมฮะรวยใช่ไหมน้องเอ้ยน้องเพนกวินปรากฏตัวว่ะน้องเพนกวินเอ้ยรู้สึกว่าโดนอัปเกรดตึงขึ้นมาเยอะเลยเย้ชนะเว้ยเฮ้ยได้อันนี้ซาอุดิอาระเบียชื่อประเทศที่โคตรแบบจะพูดจะยากมันพูดยากลิ้นก็จะชอบพันกันเฮ้ยเปิดมามีหมูเด้งมาด้วยว่ะเอาอีกแล้วลืมอัดอีกแล้วมาต่อเคนยากันเลยไปเคนยาว่ายังไงพี่น้องไปปล่อยแมวเราไปเลยตอนนี้มันอยู่ใกล้มาก โจ ไปต่อกันเลยนะครับปาดากัสการ์โอ้โหชื่อประเทศโคตรจะอ่านยากเฮ้ยเดี๋ยวนะพลังงานเราหมดมาใช้ไปเลยก็แล้วกันอ๋อตอนนี้ผมจำได้มันจะเป็นปรากฏบอสอะไรวะบอสลิงบอสลิงก็มาเถอะน้องแค่ตัวนี้เราแมวลอยน้ำเอ้ยแมวอะไรวะแมวโตขึ้นนี่ไงจริงด้วยนี่มันมาแล้วโอ้โห มาดิเอ้ยมา2ตัวว่ะ2ตัวก็มาเถอะมาดิเราปล่อยแมวเต็มขยมเอ้าโดนตีทีเดียวตุย แอฟริกาใต้เอ้ยแอฟริกาใต้นี่อยู่แถวไหนวะทุกคนเฮ้ยไปปล่อยแมวไปเลยโอ้โหตอนนี้มีสวนสัตว์เฮ้ยเรายังไม่ได้ลองตัวนี้ว่ะนี่แมวยกน้ำหนักเนี่ยแต่ว่ามันจะเดินช้านะแต่ดูเหมือนว่าจะ damage แรงหรือเปล่าแต่บอสยังไงเราก็ชนะไปได้โคตรจะชิวไปต่อประเทศอะไรกันวะต่อไปเนี่ยกาน่าเอ้ยกาน่านี่คือประเทศอะไรวะบกมันลูกบกมันเลยบกมัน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 โอ้โหแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันปล่อยสัตว์มาโคตรจะถี่เลยจนกว่าจะดันไปถึงฐานนี่นานมากเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรวะเนี่ยโอ้โหบอสโคตรจะเยอะเลยฐานพัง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 โอเคสวยมากซาฮาราทะเลทรายซาฮาราอย่างนั้นสินะไป คืออะไรวะทำไมปล่อยแค่ตัวเด็กออกมาเฮ้ยมีบอสตัวใหม่ด้วยเฮ้ยเป็นแพ้ว่ะเหมือนกับบอสทั่วๆไปมันกลางเหมือนเดิมแหละเฮ้ยได้นั้นด้วยได้สมบัติด้วยทุกคนอียิปต์อย่างนั้นสินะเฮ้ยประเทศอียิปต์เป็นประเทศหนึ่งที่สวยงามอยู่นะผมจะแนะนำคนที่อยากเล่น Battle Cat นะครับผมนะก็คือมึงไม่ต้องเอาหรอก Uber Super Rare อ่ะเอาแค่ Super Rare หรือว่า Rare ก็พอแล้วเพราะว่า Uber Super Rare คือมันแพงมันแพงจริง 5,000 6,000 เลยมันไม่ได้ใช้หรอกโอ้โหทำไมมันไกลขนาดนี้วะเนี่ย ถึงจะอยู่ไกลแต่ว่าเราก็ปล่อยแมวยีราฟไปบุกไปดูดิดูดิโคตรรัวดูมันตีโคตรรัว ทุกคนได้ยินหรือเปล่าชนะชนะชนะเธอน้องมึงอย่าออกมาได้นะเฮ้ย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 แต่ถึงจะยังไงเฮ้ยระดับ อะไรระดับย่อยผมต่อไปรัสเซียว้าวไปเฮ้ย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 มึงมาต้นเกมแต่ไม่เป็นไรโดนแมวโต้คลื่นเราโคตรโกงดู3ทีตุยโอ้โหฝั่งนี้ก็สู้ว่ะฝั่งนี้ก็สู้ว่ะโอ้โหดูดีปล่อยเลงมาโคตรจะเยอะเลยว่ะระดับธรรมดาวอตก้าอะไรคือวอตก้าวะกรีซคือประเทศอะไรวะทำไมไม่คุ้นชื่อเลยประเทศนี้เหรอประเทศที่มันมีโบสถ์เนี่ยนะโบสถ์คืออะไรแล้วโบสถ์คืออะไรวะมาเดี๋ยวโดนแมวโตขึ้นเราตอนนี้ยิ่งอยู่ใกล้อยู่ใกล้ยิ่งสวยเลยแต่ว่าเลือดฐานมันโคตรจะเยอะเลยว่ะ45,000โอ้ยบอสว่ะบอสมาว่ะเพิ่งรู้ว่าบอสแมวน้ำมาปรากฏด่านนี้มาตัวเดียวจะไหวเหรอน้องเรียบร้อยตุยบอกแล้วมาตัวเดียวไหวเหรอน้องมาเป็นร้อยเลยเป็นไงเท่าที่ผมดูมานะเหมือนว่าพวกบอสพวกอะไรนี่เขาก็เหมือนจะปรับอยู่นะก็คือแบบว่าแมวเราก็อัปเกรดบอสก็อัปเกรดตัวปกติก็อัปเกรดมันก็เลยเหมือนปกติโอ้โหบอสมาเป็นขยมเฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมบอกแล้วลูกรักผมมันตึงนี่ดูดิมาให้ทีละตัวทีละตัวเลยทีละเม็ด 31,600 โอ้โห โมนาโกนั่นเองนะประเทศตานี้ประเทศโมนาโกคือประเทศอะไรวะทุกคนผมทำไมไม่คุ้นชื่อเลยโมนาโกแล้วประเทศนี้แบบมันสวยหรือเปล่าทุกคนมันอยู่ตรงไหนของโลกวะเนี่ยอยู่ทิศเหนือทิศใต้หรือว่าอยู่ตรงกลางหรือว่าอยู่ใกล้ๆเราหรือว่าอยู่เป็นเกาะหรือว่าอยู่ตรงไหนไม่ต้องสนใจ กูแค่เล่นแล้วก็ไปนอนโมนาโกฮ่าฮ่าฮ่าข้าจะทำลายโมนาโกแล้วเว้ยไป ต้มเย่โอ้โห ชิวๆครับโมนาโกเสร็จแล้วก็ไปต่อสเปนกันเลยไปสเปนโอ้โหเปิดมาเป็นการปรากฏตัวของจระเข้มันเร็วจัดเลยแต่ว่ามันก็ damage ไม่แรงนะครับผมเฮ้ยมีบอสด้วยว่าเฮ้ยเป็นบอสแมวน้ำแต่ว่ามันก็ไม่โหดสักเท่าไหร่หรอกเฮ้ยไม่ขนาดไม่โหดนะเนี่ยแมวเราตายไปขโยมเลยว่ะเฮ้ยบอสแมวน้ำโหดขึ้นเยอะเลยสำหรับ chapter ที่3เนี่ยสำหรับ chapter ที่3ที่มันนานก็คือน่าจะเป็นเพราะเลือดฐานด้วยบางส่วนเพราะว่ามันเลือดฐานมันโคตรจะเยอะดูดิชนะแล้วเว้ยชนะโอเคสเปนเสร็จฝรั่งเศสมาโอ้ยฝรั่งเศสว่ะสำหรับตานี้ก็ไม่มีอะไรยากนะที่มันยากก็คือน่าจะเป็นระยะห่างของฐานนั่นเองนะแต่ว่ามันเราก็ปล่อยแมวยีราฟก็แมวโตขึ้นไปเป็นด่านชิวๆนะตานี้โอเคจะจบแล้วทุกคนมีแค่ปล่อยแพะมาแพะก็ทำอะไรไม่ค่อยได้หรอกต่อประเทศเยอรมันนี่สำหรับเยอรมันก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับผมนะก็มันจะปล่อยพวกนี้มานะพวกกระจอกพวกลูกกระจอกมันก็ไม่มีบอสนะ ด่านต่อไปคือด่านอะไรเดนมาร์กเฮ้ยเดนมาร์กวะไปเดนมาร์กเปิดมาเดนมาร์กเฮ้ยเดนมาร์กเป็นรูปปั้นอย่างนี้ว่ะเฮ้ยเป็นรูปปั้นผู้หญิงนั่นไงกูว่าแล้วไงมาบอสช้างมาเว้ยดูเหมือนจะโหดขึ้นแน่นอนเฮ้ยทำไมมันถึกจังวะ โอ้ my god ตีโคตรแรงเลยโอ้โหบอกเลยบอสช้างโดน buff เยอะมากนะสำหรับ chapter ที่3ไม่โหดจัดโอ้โหดูทุกคนมันดันมาถึงตรงนี้แล้วมานี่เราลองแมวใหม่มาสู้ดูโอ้โห ดัมเบลกูหายแล้วช่วยด้วย โอเคกว่าจะชนะมาลองอัปเกรดแมวดูเพราะว่ารู้สึกว่าเซตแมวเราตัวนี้มันเริ่มจะกากแล้วเราลองมาดูแบบพวกแมวใหม่ลองดูดิว่ามันจะเทพขนาดไหนเราเอามาลองดูบางทีมันอาจจะโหดกว่าเซตปัจจุบันนี้ก็ได้ ขั้นแรกผมก็จะมาลองอัพแมวตัวนี้ทุกคนนะ บาเบลนี่เองนะมาลองอัพดูว่ามันจะโหดขนาดไหนไปอัพเป็นร่างที่2นี่ เฮ้ยแมวสาวสังเวียนว่ะแล้วก็ลองอัปเกรดรถนี่ดูว่ามันจะโหดหรือเปล่าโอ้โห XP เราลดโคตรจะเยอะว่ะไปลองเซตใหม่กันนอร์เวย์มา ขั้นแรกเราก็มาลองเจ้ารถนี่ก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขับมาว่ายังไง ขับมาขับมาขับมาชนแม่งเฮ้ยรู้สึกว่าจะช้านะแต่ว่ามันชนแรงอ้าวมึงตายแล้วเหรอเนี่ยทำไมมันเลือดน้อยขนาดนี้วะจากการมั่นแมวแมวอะไรวะสังเวียนสังเวียนอะไรสักอย่างโอ้โหทุกคนด่านนี้แบบมาให้เราลองตัวละครแบบง่ายๆเลยเพราะว่ามันชิลมากตอนนี้ไม่ค่อยมีบอสอะไรถือว่าตัวยกดัมเบลไม่ได้มันไม่ได้มันช้ามากแล้วก็ตัวรถก็ไม่ได้ว่ะเราต้องไปลองตัวใหม่แล้วว่ะทุกคนลืมตัวนี้ไปได้ไงเฮ้ยผมลืมอัพมันถึงเวล20อ้าว แต่ไม่เป็นไรดูดิโอ้โหมันให้เราโคตรจะเยอะเลยนี่คือแมวอะไรวะแมวประทัดมาแล้วก็มาขายนี่เราก็ได้ XP มาเยอะแล้วก็ไปอัพดีไปสหราชอาณาจักรมาเธอตานี้กองทัพเราได้อัพมาแบบโคตรแบบจะโหดจะตึงจัดอะไรแน่นอนเพราะว่ามันเวล20เกือบทั้งหมดแล้วมั้งโอ้โหตัวโกงมาอีกแล้วช้างมาเพื่อ โห มาเด้ช้างก็ได้ตุยไปแล้วนะแป๊บเดียวมาแป๊บเดียวเพราะว่ารู้สึกว่าแมวโตขึ้นที่เราอัพมาเป็นเวล20แม่งโคตรจะแรงเย้ชนะแล้วเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเรามีแมวหนึ่งที่อยากจะอัพอยู่มาแมวตัวนี้ดีกว่ามาเรามาเปิดดูว่าแมวตัวนี้จะเป็นแมวหลักของเราได้หรือเปล่าก็คือแมวเกเรโกรธโอ้โหมาลองดูมาลองดูไปมาดูนี่แมวใจเกเรโกรธของเรามาดูความสามารถของน้องดีกว่าความสามารถของน้องนี่เดินมาแบบโคตรเฟี้ยวตึบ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 มาเฮ้ยเดินปกติเลยว่าไม่เร็วไม่ช้าแล้วต่อยเฮ้ย โคตรตึงว่ะเฮ้ยมันตีรัวๆทุกคนมันตึงมากตัวนี้ส่วนตัวผมนะนี่ผมชอบนี่เห็นไหมเป็นตัวดันช่วยกับตัวโตขึ้นถือว่าดีมากๆแมวเกย์ผมจะเรียกมันว่าแมวเกย์ก็แล้วกันนะน่าจะเป็นตัวหลักอีกตัวที่ผมจะเอามาใช้แน่นอนบอกเลยว่าใช้ยาวๆแน่นอนสำหรับแมวเกย์แคนาดาไป มาแคนาดาก็จะเป็นน้ำแข็งว้าวตอนนี้รู้สึกว่าเงียบๆแปลกๆนะเหมือนจะมีบอสอะไรโผล่ออกมาหรือเปล่าเป็นบอสผีเสื้อหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะตะกี้หลุดอะไรวะตะกี้ลืมอ่านทุกคนแล้วก็ชนะไปแล้วสำหรับแคนาดาแล้วก็ได้สมบัติกันด้วยไปต่อนิวยอร์กกันเลยโอ้โหดูดิดูดิดูบอสดูบอสนะดูบอสดูบอส เรียบร้อยหายเห็นไหมโคตรตึงเลยทุกคนตึงจัดชนะเว้ยเย้ เอ้ยได้สมบัติด้วยทุกคนเอ้ยเบอร์บิวด้าว่ะสามเหลี่ยมเบอร์บิวด้าไปเราไปโบกสามเหลี่ยมเบอร์บิวด้ากันทุกคนชิปและทุกคนชิปและบอสโจโจ้ปรากฏเอ้ยบอสโจโจ้เดี๋ยวโดนแมวเกเรายอตบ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 นี่กระเด็นอุ้ยฮะ เฮ้ยแมวเกเราตีทีเดียวตุยเกินไปชนะกันเธอชนะกันเธอโอ้เบอร์บิวด้าโอเค เฮ้ยมาถึงจาไมกาแล้วทุกคนจาไมกาประเทศอะไรอ่ะสลับจาไมกาแล้วก็ใช้เซตเดิมนะทุกคนนะก็คือปล่อยแมวโตขึ้นแล้วก็แมวเกไปนะโคตรชิลเลยทุกคนตอนนี้ไม่ค่อยมีบอสนะโอเคได้รับสมบัติด้วยไปต่อโคลอมเบียเซตเดิมนะบุกขึ้นไปเลยแล้วก็ทำลายฐานมันซะ <laughs> ตอนนี้ไม่มีบอสว่ะเฮ้ยทำไมมันเงียบกันจังวะหรือว่าจะมาตุ้มเดียวนี่ไงกูว่าแล้วโอ้โหมาตุ้มเดียวจริงๆทั้งอะไรเนี่ยทั้งลิงทั้งผีเสื้อโอ้ยตัวรถนี่ก็ได้นะเป็นการแบบให้รถมากันให้เห็นไหมเนี่ย แบบช่วยมาเติมอะไรอย่างงี้นะนั่นแหละสวยจัดการมาเลยจัดการมาเลยบราซิลบราซิลอย่างนั้นสินะโอ้ ต้ม บราซิลเสร็จไปต่ออาร์เจนตินากันเลยโอ้โหอาร์เจนตินาประเทศอะไรวะอาร์เจนตินาเนี่ยประเทศของฉันมันเป็นประเทศที่โคตรจะเยี่ยมถึงขั้นยกนิ้วโป้งให้เลยเฮ้ยมีบอสลิงปรากฏด้วยว่าแล้วก็มีเพนกวินด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามีแมวเกย์กับแมวโตขึ้นเรามันตึงอยู่แล้วชนะกันเถอะทุกคนไปจากการมันโอเค อาร์เจนตินาต่อไปมาชูปิชูคือประเทศอะไรอ่ะเฮ้ยทุกคนตอนนี้มีบอสโจโจ้มาด้วยแต่ว่าตุยไปแล้วนะแล้วก็มีบอสลิงเรียบร้อยบอสโจโจ้นี่จะมีความสามารถคล้ายๆตัวแมวเกย์เลยทุกคนเพราะมันจะต่อยรัวๆชนะกันเถอะเย้มาชูปิชู 50,800 โอ้โหเรามาเดินทางถึงเกาะอีสเตอร์กันแล้วเฮ้ยรู้สึกว่าน่าจะใกล้แล้วทุกคนน่าจะใกล้ถึงบอส chapter ที่3กันแล้วแล้วแรดมาว่ะก็บอกเลยว่าบอส chapter ที่3น่าจะสดๆเลยเพราะว่าไม่ได้ศึกษาอะไรเลยแบบสดๆแบบไม่ใส่ถุงเลย ก็ชนะไปเช่นเคยต่อไปประเทศเม็กซิโกไป รูปปั้นฝั่งนั้นก็ดูเหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างก็ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้บอกเลยว่าเลือดฐานโคตรจะเยอะดูดิ 75,000 แล้วมีบอสโจโจ้มาด้วยวะชนะเว้ยเม็กซิโก ไปประเทศต่อไปคือประเทศอะไรอุ้ยนาซาวะเฮ้ยถึงแล้วหรือเปล่าจบนาซาแล้วคือดวงจันทร์เลยหรือเปล่าตอนนี้มันเอาสูตรว่ะดูมันปล่อยมาเกือบทุกตัวในเกมแล้วมั้งเนี่ยดูทุกคนดูตรงนี้โอ้โหสีแดงเต็มเลยดูแต่ก็โดนแมวเราสกัดแล้วก็ทำลายฐานไปได้เรียบร้อยเฮ้ยว่ายังไงถึงดวงจันทร์เลยหรือเปล่าโอ้ยยังลาสเวกัสว่ะเฮ้ยบอสหมีแพนด้าเฮ้ยเวอร์แล้วแต่บอสตัวนี้บอกเลยว่าแรงมากแต่แรงยังไงก็ตายให้ตัวนี้เราเหมือนเดิมนะชนะเว้ยเย่ลาสเวกัสไปต่อไปดวงจันทร์หรือเปล่าดวงจันทร์หรือเปล่าดวงจะยังฮอลลีวูดว่ะไปฮอลลีวูดตานี้เน้นบอสว่ะทุกคนดูมันไม่มีตัวปกติเลยมันมีแค่บอสมารัวๆเลยดูก็ขอชนะไปเลยละกัน สำหรับฮอลลีวูดนะน่าจะสุดท้ายแล้วทุกคนปูอลาสก้าไปดูมันปล่อยกระรอกมาโอ้โหดูมันทำลายเลือดฐานเราไปเยอะอยู่นะแต่ว่าเราปล่อยแมวเกย์ไปทีเดียวหายหมดแล้วมีบอสหมีมาด้วยตอนนี้แล้วมีบอสผีเสื้อแล้วบอสกระต่ายโอ้โหมึงมาเยอะเกินพี่น้องฮะบอสแพนด้าสองเซอร์สองตัวชิมหายแล้วมันดันมาถึงฐานแล้วเนาะมันจะดันถึงฐานเว้ยเอ้ยสวยปอเย่ในที่สุดมันก็ตายหมดแล้วฮ่าฮ่าเย่โอ้ชนะแล้วเว้ย阿拉斯ก้าต่อไปดวงจันทร์แน่นอน 100% ไป มาฮาวายก็ฮาวายเถอะมาเปกาจูออกลงว้าวเปกาจูไฟ ชิปแล้วทุกคนมันมีช้างมาด้วยเฮ้ยเปกาจูช่วยด้วยช่วยพ่อด้วยช่วยพ่อด้วย ต้ม ไม่ตุยว่ะดันดันอีกทีเดียว อีกทีเดียวน้อง เออ และในที่สุดวันนี้ก็ได้มาถึงแล้วสินะ วันที่เราจะได้ไปขึ้นดวงจันทร์รอบที่3ไป เราจะไม่เตรียมตัวอะไรทั้งสิ้นทั้งนั้นว่าน่าจะแพ้แน่นอนแหละเฮ้ยอะไรครับเนี่ยน้องอะไรครับเนี่ยน้องทำไมมึงปล่อยเขาเยอะขนาดนี้วะเฮ้ยแล้วบอสอยู่ไหนอ่ะหรือว่าฐานนี่คือบอสโอ้โหเลือดเขาเยอะบอสใหญ่ยังไม่มีเลยน้องอะไรเนี่ยโอ้โหผิดหวังมากหรือว่าสิ่งที่ผมคิดมันจะเป็นจริงก็คือเลือดฐานนั่นแหละคือบอสอย่าบอกนะมันจะง่ายแค่นี้เลยเหรออ้าว อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย Uber ผมหายหมดเลยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยน้องอย่าน้องน้องเฮ้ยเดี๋ยวกูต้องใช้แล้วว่ะเฮ้ยเราใช้ครั้งแรกนี่ว่ะมาเด้ใช้ครั้งแรกใช้ฟรีไปก่อนมา1 นาทีมา โดนโก โดนโก มาเด้เฮ้ยขนาดนี้ยังไม่ไหวอีกเหรอเฮ้ยเฮ้ยเอาค้างไปแล้วต้องใช้ตัวนี้ว่ะต้องพัดไปแล้วไม่ไหวดูเลือดโอ้โหจะตุยแล้วฐานเราโอเคมึงกลับไปอยู่ตรงนั้นแหละไป ไป มันมาโคตรเร็วจัดการมัน จัดการมันจัดการโอ้โหมันจัดการของกูรัวๆเลยว่ะสายฟ้าฟาดโดนกูซะโดนกู ต้ม เกิดเหตุไม่คาดฝันนี่แหละทุกคนอะไรมาเนี่ยทำไมมันชอบความจำเต็มอยู่เรื่อยเลยเนี่ยก็ตามนั้นแหละทุกคนเราก็ได้ชนะไปแล้วนี่เห็นไหมเคลียร์แล้วหนึ่งบอสตัวนี้บอกเลยว่าเป็นบอสที่โคตรจะโหดแบบโหดแบบมากๆเลยในการโจมตีของมันคือมันจะไม่โจมตีแบบวงกว้างอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่ามันจะตีแรงแล้วก็จะโจมตีแบบโคตรรัวโคตรเร็วแล้วสิ่งที่มันโกงกว่านั้นก็คือความเร็วในการเดินความเร็วในการเคลื่อนที่มันนั่นแหละคือแบบโคตรเร็วแบบ The Flash เลยอ่ะแบบมันต่อยต่อยต่อยแล้วก็เข้าฐานเข้าฐานแบบจนผมได้ใช้อาหารแมวตอนแรกมีอยู่ 1,300 ตอนนี้เหลือ 880 What the fuck อดีตอาจารย์ของคุณครูหมีการลงโทษทางกายภาพของเขาก็คือความรักจงอะไรของมันก็ไม่รู้ท่านก็ไปรอกัน part หน้านะครับผมนะสำหรับความสามารถของแมวอะไรก็ไปดู part หน้ากันนะครับแล้วก็การเดินทางครั้งใหม่ของผมกับนอกโลก เรามาอยู่ที่ดวงจันทร์นะแล้วก็ไปสู้กับพวกเอเลี่ยนแล้วทีนี้โอ้โหการเดินทางครั้งนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะไปตาม part หน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะไว้เจอกันคลิปหน้า